เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรสัตว์ป่าและชนิดพันธุ์ต่างถิ่นครับ โดยสมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ครับ ผมนายภูวิทย์คำแสนเลขที่5ครับ
ผม นายบุริศ นครเรียบ เลขที่ 10
ผม นายวีระกร รวีกุล เลขที่ 15 ครับ
ดิฉันนางสาว Kotchakorn Suriwong เลขที่ 20 ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์ ภูพนา เลขที่ 25 ค่ะ
ดิฉัน นางสาวภัทริภา อุดมรัตน์ เลขที่ 30 ค่ะ
โดยทั่วๆไปสัตว์ป่าที่เรามักจะหมายถึงมีเฉพาะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังได้แก่ สัตว์จำพวกปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม บางคนก็หมายถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่ไม่เชื่อง หรือที่คนไม่ได้เลี้ยงเอาไว้ อย่างไรก็ตามตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 หมายถึงสัตว์ทุกชนิดทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์ปีก และแมลงหรือแมง ที่เกิดและดำรงชีวิตอยู่ในป่าหรือแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างเสรี รวมทั้งไข่ของสัตว์ทุกชนิด ยกเว้นสัตว์พาหนะที่ได้จดทะเบียนทำตั๋วรูปพรรณตามกฎหมาย ว่าด้วยสัตว์พาหนะและลูกที่เกิดมาภายหลัง ในปัจจุบันสัตว์ป่ามีจำนวนลดน้อยลงมาก ชนิดที่สมัยก่อนมีอยู่อย่างชุกชุม แต่ปัจจุบันกลับไม่ค่อยได้พบเห็น อีกบางชนิดก็ถึงกับสูญพันธุ์ไปเลย ซึ่งปัญหาเหล่านี้มีสาเหตุมาจากหลากหลายปัจจัย เช่น 1. ถูกทำลายโดยการล่าโดยตรง ไม่ว่าจะล่าเพื่ออาหาร เพื่อการกีฬา หรือเพื่ออาชีพ 2. การสูญพันธุ์หรือลดน้อยลงไปตามธรรมชาติของสัตว์ป่า ซึ่งสัตว์เหล่านี้ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนไปของสภาพแวดล้อมได้ หรือจากสาเหตุของภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น น้ำท่วมหรือไฟป่า 3. การนำสัตว์ป่าต่างถิ่นเข้าไปในระบบนิเวศของสัตว์ป่าประจำถิ่น ทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ จนอาจเกิดการสูญพันธุ์ได้ 4. การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ซึ่งก็ได้แก่การที่ป่าไม้ถูกทำลายด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถากถางหรือการเผา ทำให้สัตว์ป่าบางส่วนต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น หรือไม่ก็เสียชีวิตขณะที่ถิ่นที่อยู่อาศัยถูกทำลาย 5. การสูญเสียเนื่องจากสารพิษตกค้าง เมื่อเกษตรกรใช้สารเคมีในการเพาะปลูก เช่น ยาปราบศัตรูพืช จะทำให้เกิดการสะสมพืชในร่างกาย ทำให้สัตว์บางชนิดถึงกับสูญพันธุ์ได้ค่ะ
แนวทางการจัดการโดยทรัพยากรสัตว์ป่าถูกแบ่งเป็นสองประเภทครับ คือ 1 สัตว์ป่าสงวน เป็นสัตว์ป่าที่หายากและปัจจุบันมีจำนวนน้อยมาก บางชนิดสูญพันธุ์ไปแล้ว มีอยู่ 15 ชนิด คือ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร แรด กระซู่ กูปรีหรือโคไพร ควายป่า ละองหรือละมั่ง สมันหรือเนื้อสมัน เลียงผา นกแต้วละท้องดำ นกกระเรียน แมวลายหินอ่อน สมเสร็จ เก้งหม้อ และพะยูนหรือหมูน้ำ 2 สัตว์ป่าคุ้มครอง เป็นสัตว์ทั้งที่ปกติไม่นิยมใช้เป็นอาหารและใช้เป็นอาหาร ทั้งที่ไม่ใช้ล่าเพื่อการกีฬาและล่าเพื่อการกีฬา ตามที่กฎกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดไว้ มีมากกว่า 200 ชนิด เช่น ค่าง ชะนี อีเห็น ไก่ฟ้า เหยี่ยว ช้างป่า แร้ง กระทิง กวาง หมีควาย อีเก้ง นกเป็ดน้ำ เป็นต้น
อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่านะคะจะมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงคนเราด้วยค่ะ ทั้งโดยทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเลย ดังนั้นนะคะเราควรจะมีวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขเพื่อไม่ให้จำนวนสัตว์ป่านะคะ มีจำนวนที่ลดน้อยลง หรือว่าเกิดการสูญพันธุ์ไปได้ค่ะ การอนุรักษ์ข้อที่1นะคะก็คือการกำหนดกฎหมายแล้วก็วิธีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้ป่าที่เป็นแหล่งอาหาร แล้วก็ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะ เช่น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า เขตเพาะพันธุ์สัตว์ป่าอะไรอย่างนี้นะคะ ให้มีจำนวนที่มากเพียงพอค่ะ การรณรงค์แล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างจริงจังค่ะ 3นะคะ การไม่ล่าสัตว์ป่าค่ะ ไม่ควรมีการล่าสัตว์ป่าทุกชนิดนะคะ รวมถึงสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครอง เพราะว่าสัตว์ป่าทุกชนิดนะคะ ได้ลดจำนวนลงเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็จะทำให้เกิดความขาดความสมดุลทางธรรมชาติได้ค่ะ 4นะคะ การป้องกันไฟป่าค่ะ ไฟป่านะคะ นอกจากจะทำให้ป่าไม้ถูกทำลายแล้วค่ะ ก็ยังเป็นการทำลายแหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วยค่ะนะคะคือการปลูกฝังให้ความรักและก็ความเมตตาต่อสัตว์ป่าอย่างถูกวิธีค่ะ สัตว์ป่าทุกชนิดนะคะ จะมีการรักชีวิตเหมือนกับมนุษย์นี่แหละค่ะ การฆ่าสัตว์ป่าหรือว่าการนำสัตว์ป่ามาเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นเหมือนการทรมานสัตว์ป่าไปด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้สัตว์ป่าส่วนใหญ่มักจะไม่มีชีวิตรอดค่ะ 6นะคะ การเพาะพันธุ์แล้วก็เพิ่มจำนวนสัตว์ป่านะคะ ที่กำลังใกล้จะสูญพันธุ์หรือว่ามีจำนวนลดน้อยลงค่ะ ควรมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นการทดแทนนะคะ แล้วก็เร่งให้สัตว์ป่ามีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เมื่อพูดถึงความยั่งยืนนะครับ สัตว์ป่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทเพิ่มพูนขึ้นได้ เช่นเดียวกับป่าไม้ ทุ่งหญ้า ดิน และน้ำ แต่จะต้องมีการบำรุงรักษาและใช้อย่างถูกต้อง ปัจจุบันเราใช้ประโยชน์จากสัตว์ป่าอย่างไม่ถูกวิธีเท่าที่ควร เป็นการใช้อย่างสิ้นเปลือง อย่างไม่รู้คุณค่า และไม่พยายามหาวิธีทดแทนให้พอเพียงและเหมาะสม ทำให้สัตว์ป่าบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปแล้ว เช่น สมัน และอีกหลายชนิดกำลังจะมีจำนวนน้อยลง หรือสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เช่น นกยางจีน เป็ดน้ำ กูปรี กระชู่ แรด ละอง กวางผา เป็นต้น และถ้าหากสัตว์ป่าชนิดใดสูญพันธุ์ไปแล้ว เราก็จะไม่สามารถสร้างพันธุ์ของสัตว์ป่าชนิดนี้ขึ้นมาได้อีกครับ
ต่อไปเรามาพูดถึงความหมายของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นหรือ Alien Species กันครับ Alien Species หมายถึงสิ่งมีชีวิตใดๆ ที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ดั้งเดิมในพื้นที่นั้นๆ หรือมีต้นกำเนิดอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆ แต่เป็นชนิดพันธุ์หรือสิ่งมีชีวิตที่ถูกนำเข้ามาหรือแพร่กระจายมาจากที่อื่น ชนิดพันธุ์ที่นำเข้ามานั้นอาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและส่งผลเสียต่อระบบนิเวศดั้งเดิมได้นั่นเองครับ
ประเภทของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทดังนี้ที่ 1 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ถูกรุกรานแล้ว เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วสามารถตั้งถิ่นฐานและมีการแพร่กระจายได้ในธรรมชาติ เป็นชนิดพันธุ์ที่อาจทำให้ชนิดพันธุ์ท้องถิ่นหรือชนิดพันธุ์พื้นเมืองสูญพันธุ์ รวมไปถึงคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ก่อให้เกิดความเสียหายทางสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสุขอนามัยของมนุษย์ ประเภทที่ 2 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีแนวโน้มรุกราน เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีหลักฐานว่ามีการรุกรานในถิ่นอื่นแล้ว สามารถตั้งถิ่นฐานและมีการแพร่กระจายได้ในธรรมชาติ อาจแพร่ระบาดหากมีปัจจัยเกื้อหนุนหรือมีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ เช่น ผีเสื้อเจาะผลไม้ ปลาหมอบัตเตอร์ ปลาช่อนอเมซอน เต่าสแนปปี้ และปลากระเบนโมโตโร่ค่ะ ประเภทที่ 3 ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีประวัติรุกราน เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีประวัติเข้ามาในไทยแล้ว และสามารถจัดการดูแลควบคุมไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศ สังคม และเศรษฐกิจได้ และสุดท้ายประเภทที่ 4 เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ยังไม่เข้ามาในประเทศไทย ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นประเภทนี้มีข้อมูลหรือหลักฐานว่าเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานในประเทศอื่น เช่น ปลาหมอคางดำ ปลาหมอสี ปลาปิรันย่า ปาดแคริบเบียน ถั่วคุตสุ หอยนักล่าสีชมพู อีกัวน่า จระเข้ไคแมน นกยี่โคงพันธุ์ยุโรป เป็นต้นค่ะ
สำหรับผลกระทบนะครับ ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นส่วนใหญ่ได้สร้างผลกระทบต่อชนิดพันธุ์ท้องถิ่นดั้งเดิม ทั้งด้วยการไล่ล่าเป็นอาหาร การแย่งแหล่งอาหาร การแย่งพื้นที่ขยายพันธุ์ หรือกระทั่งเป็นพาหะนำโรคต่างๆ ไปแพร่ให้กับชนิดพันธุ์ท้องถิ่น จนทำลายระบบนิเวศ และส่งผลเสียให้กับสมดุลทางธรรมชาติในพื้นที่ รวมถึงเกิดความหลากหลายทางพันธุกรรม ชนิดพันธุ์ท้องถิ่นที่มีลักษณะเด่นทางพันธุกรรมลดลง หรือการผสมข้ามสายพันธุ์เป็นต้น แต่ก็มีชนิดพันธุ์ต่างถิ่นจำนวนหนึ่งที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่รุกราน ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ
ต่อไปเรามาพูดถึงแนวทางการป้องกันกันครับ 1. กำหนดมาตรการเพื่อป้องกัน ควบคุม กำจัดชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง 2. รวบรวมศึกษา วิเคราะห์ เส้นทางหรือวิธีการที่สำคัญในการแพร่ระบาดของชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่เข้ามาในประเทศไทย 3. ส่งเสริมการศึกษาวิจัยด้านการนำชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกราน หรือมีแนวโน้มที่จะรุกรานไปใช้ประโยชน์ และ 4. เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดการชนิดพันธุ์ต่างถิ่นให้กับประชาชนได้รับรู้ เฝ้าระวังและป้องกันได้อย่างถูกวิธี กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ